สวัสดีครับวันนี้สิพาลงอ่างดอกกายนะครับเนาะ นี่ครับ ทีมงานกำลังสิเอาเรือลงน้ำครับ
ในตรงนั้นเลย
สิเอาเรือลงน้ำพี่น้อง ต้องเอาน้ำออกก่อนก่อนที่สิลงน้ำ <laughs> ต้องรอวัดดวงครับ วันนี้ มาลงอ่างดอกกายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรือลงหม่องนี้ครับพี่น้อง แล้วก็สิพาไปตรงอ่างนู้น อ่างน้ำดอกกายระยอง ลากเรือลงน้ำแล้วพี่น้อง ลากเรือลงน้ำแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึง ไม้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้ เป็นอ่างดอกกายแล้วครับเด้อ พูดครับแพผมครับสิไปลงแพลังผม อยู่ใกล้ๆผมพี่น้อง ครับเป้าหมายนะครับ บนแพหลังผมครับ เดี๋ยวสิลงไปตกปลาในอ่างนี่ครับ อันนี้อุปกรณ์ครับ
มันครับ
มัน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  นี่ครับเบ็ดมันนี้ครับสิมานอนคืน ขันได้ปลาสีนอนคืนเนาะครับเนาะคุณครับแพ หลังคุณครับพี่น้อง
ใช่
ลงคายโอ้เป็นไงพี่น้อง ใส่กำลังงามเลย นี่หอดหอย
ยูทูบหน่อยเราเนี่ย
ครับขึ้นเรือแล้วครับพี่น้องนี่ครับ โซเฟอร์นั่งหัวเรือแล้ว เสบียงพร้อม ไปครับขึ้นเรือเลยครับ ป๋าพายแล้ว ไปครับ โอ้นี่ป๋าพายเรือเองเลย นี่ครับ ลงอ่างดอกกายพี่น้อง นี่ครับทุบปลายเองเลย
เสื้อไฟครับ
ครับอ่างดอกกายพี่น้อง
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ทุบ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  เลี้ยวเลี้ยวขวาขวา หันขวา
ครับ
เอาไปทางไหนหันให้เอาไปเที่ยว
นี่ครับ ลงน้ำพี่น้อง โคกก็ทั้งบนครับโคก ครับเป้าหมายครับจะแพ้ครับ สาราพักทั้งคนพักทั้งใจ นี่ครับบรรยากาศในอ่างเลยครับพี่น้อง
อย่างเดียวแล้วเนี่ยยังไม่ได้คัดนั่น
พายเรือเลย
บรรยากาศดีแบบโก้ อยู่แพอย่างนี้
มันลมแรง แล้วตกปลาก็ไว้
ครับ
เฮ้ยกินแล้ว
กินแล้วกินแล้วติดแล้วเนี่ย ติดแล้ว ของเขา
ของเราเปล่า
นี่ครับศาลา แพหลังนี้นะครับ หางเสือเบี้ยวน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ
หางเสือยังมึนอยู่ ยังไม่เติมต้องเติมเมื่อไหร่จะคล่องเลยนี่
<laughs> ยังไม่สั่งใช่ไหม
ไม่สั่ง
นี่ครับ กระตอบพี่น้อง
สองกลมป่า
เป็นแพลอยน้ำนะครับเรา
สองกลมครึ่งโอ้โห5 คน
โอ้ยหมายจำเลยพี่น้อง
ไม่เมาอ่ะ อุดรนะครับ
พายมาจากอุดร
ถึงแล้วครับถึงที่หมายแล้วครับ
<laughs>
จะ
หมานไม่หมาน
หมานไม่หรือไม่หมานจะได้สักแค่ไหน เดี๋ยวรู้
ครับครับ นี่ครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ห่มพร้อมเลยครับ
เอาเสือไว้น่ะ
โก้ไอ้โก้นี่ครับถึง แพกลางน้ำเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ อาวุธเพียบ
มันพูดได้เยอะ
นี่ตัวไซนี่ เนี่ยมันอยู่ที่วิชาเราของอยู่ในน้ำเนี้ย
น้ำใกล้น้ำเปล่าไม่ได้มา มีแต่กับข้าวมา
มันมีน้ำอยู่นี่ในกระติกปะ นี่ครับ สุดยอดครับพี่น้องบรรยากาศครับ กลางน้ำเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ว่าสิได้บ่ได้ สวัสดีครับ เหยื่อปรมาจารย์กำลังผสมเหยื่อ นี่ครับ
หูพันเนี่ย
สู ตรอุดรครับสูตรอุดร
กลับไปเลยนี่มันต้นเชื้อเลยนะกลับไปเลยอู่ฮั่นน่ะ
หูพันบอกมาจากหูพัน
กลับไปเลยต้นเชื้อเลยน่ะ
เนี่ย
นี่ครับมีทั้งดักกุ้งพร้อมพี่น้อง สร้างโก
เอา
เตรียมแผน
เด็กคันนู้นมาก่อน อะไร ปั้นเหยื่อ
ตี